สวัสดีครับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลป่งไฮที่เคารพทุกท่านครับ 11 พฤษภานี้ฝากกลุ่มรักป่งไฮด้วยนะครับ ขอฝากเพลงนี้มาค้างกลาง พี่น้องบ้านเราชาวตำบลป่งไฮ มาจับมือร่วมเดินก้าวไป ฝากกลุ่มรักป่งไฮมาพัฒนาบ้านเรา กาเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยืนยัน ก้าวไปด้วยกันมันต้องดีกว่าเก่า เทศบาลป่งไฮบ้านเรา จะต้องเลือกเอาคนดีเป็นตัวแทน
พี่น้องพร้อมหน้าชาวประชาร่วมใจในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลป่งไฮเขต 1 ร่วมใจไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่งไฮ โปรดเลือกกลุ่มรักป่งไฮเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮร่วมใจพัฒนา สร้างความก้าวหน้า ขออาสาเพื่ออนาคตของชุมชน เบอร์ 1 สุทิน ป้อมหิน เบอร์ 2 บรรจง พรหมกสิกร เบอร์ 3 ทวี สิริลักษณ์ เบอร์ 4 พูนทรัพย์ อินลี เบอร์ 5 วิไล นิ่มมา และเบอร์ 6 นิธิบดินทร์ ต้นเกต กลุ่มรักป่งไฮ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม เลือก สท.ป่งไฮครั้งนี้ เลือกเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล ถนนหนทาง ประปาไฟฟ้าดี สืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม เพิ่มความสำคัญกับทุกกลุ่มวัย อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภา 2568 นี้ เข้าคูหากาเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮ เพื่อพี่น้องชาวตำบลป่งไฮ ชาวตำบลป่งไฮ พร้อมใจไปเลือกตั้ง ประกาศดังๆ เลือกเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม
กาเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม เบอร์ 1 สุทิน เบอร์ 2 บรรจง เบอร์ 3 ทวี สิริลักษณ์ เบอร์ 4 พูนทรัพย์ เบอร์ 5 วิไล เบอร์ 6 นิธิบดินทร์นั้นไง สร้างอนาคตชุมชนก้าวไกล กลุ่มรักป่งไฮ 1 ถึง 6 ยกทีม
ใช่แล้วครับ เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่งไฮเขต 1 ครั้งนี้ กาเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม เบอร์ 1 สุทิน ป้อมหิน เบอร์ 2 บรรจง พรหมกสิกร เบอร์ 3 ทวี สิริลักษณ์ เบอร์ 4 พูนทรัพย์ อินลี เบอร์ 5 วิไล นิ่มมา และเบอร์ 6 นิธิบดินทร์ ต้นเกต กลุ่มรักป่งไฮ เบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เลือกสทป่งไฮครั้งนี้ เลือกเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล ถนนหนทาง ประปาไฟฟ้าดี สืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม เพิ่มความสำคัญกับทุกกลุ่มวัย อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เข้าคูหากาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮเพื่อพี่น้องชาวตำบลป่งไฮ
ขอฝากเพลงนี้มาค้างกลาง พี่น้องบ้านเราชาวตำบลโป่งไฮ มาจับมือร่วมเดินก้าวไป ฝากกลุ่มรักโป่งไฮมาพัฒนาบ้านเรา กาเบอร์1ถึงเบอร์6ยืนยัน ก้าวไปด้วยกันมันต้องดีกว่าเก่า เทศบาลโป่งไฮบ้านเรา จะต้องเลือกเอาคนดีเป็นตัวแทน
เกิดมาทั้งทีขอทำดีแทนคุณแผ่นดิน กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลป่งไฮเขต1ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมศกนี้ เป็นวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่งไฮเขต1โปรดไว้วางใจให้โอกาสกลุ่มรักป่งไฮได้รับใช้พี่น้องอีกครั้ง เพื่อเป็นพลังพัฒนาตำบลป่งไฮสืบไป ไว้วางใจกาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีมเบอร์1สุทินป้อมหิน เบอร์2บรรจงพรหมกสิกร เบอร์3ทวีสิริลักษณ์เบอร์4ภูนทรัพย์อิลี เบอร์5วิไลนิมมา และเบอร์6นิธิบดินทร์ต้นเกต กลุ่มรักป่งไฮเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เลือกสทป่งไฮครั้งนี้ เลือกเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล ถนนหนทาง ประปาไฟฟ้าดี สืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม เพิ่มความสำคัญกับทุกกลุ่มวัย อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เข้าคูหากาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮเพื่อพี่น้องชาวตำบลป่งไฮ
กาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เบอร์1สุทิน เบอร์2บรรจู เบอร์3ทวีสิริลักษณ์เบอร์4พูนทรัพย์เบอร์5วิไล เบอร์6นิธิบดินทร์นางไง สร้างอนาคตชุมชนก้าวไกล กลุ่มรักโป่งไฮ1 ถึง 6ยกทีม
พี่น้องพร้อมหน้าชาวประชาร่วมใจในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลป่งไฮเขตหนึ่งร่วมใจไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่งไฮโปรดเลือกกลุ่มรักป่งไฮเบอร์1ถึงเบอร์ 6 ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮร่วมใจพัฒนาสร้างความก้าวหน้า ขออาสาเพื่ออนาคตของชุมชน เบอร์1สุทิน ป้อมหิน เบอร์2บรรจง พรหมกสิกร เบอร์3ทวีสิริลักษณ์ เบอร์4ภูนทรัพย์อิลลี เบอร์5วิไลนิมมา และเบอร์6นิธิบดินทร์ต้นเกต กลุ่มรักป่งไฮเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เลือกสทป่งไฮครั้งนี้ เลือกเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล ถนนหนทาง ประปาไฟฟ้าดี สืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม เพิ่มความสำคัญกับทุกกลุ่มวัย อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เข้าคูหากาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮเพื่อพี่น้องชาวตำบลป่งไฮชาวตำบลป่งไฮพร้อมใจไปเลือกตั้ง ประกาศดังๆ เลือกเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม
กาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เบอร์1สุทิน เบอร์2บรรจู เบอร์3ทวีสิริลักษณ์เบอร์4พูนทรัพย์ เบอร์5วิไล เบอร์6นิธิบดินทร์นางไง สร้างอนาคตชุมชนก้าวไกล กลุ่มรักโป่งไฮ1 ถึง 6ยกทีม
ใช่แล้วครับ เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่งไฮเขตหนึ่งครั้งนี้กาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เบอร์1สุทิน ป้อมหิน เบอร์2บรรจง พรหมกสิกร เบอร์3ทวีสิริลักษณ์ เบอร์4ภูนทรัพย์อิลลี เบอร์5วิไลนิมมา และเบอร์6นิธิบดินทร์ต้นเกต กลุ่มรักป่งไฮเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เลือกสทป่งไฮครั้งนี้ เลือกเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล ถนนหนทาง ประปาไฟฟ้าดี สืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม เพิ่มความสำคัญกับทุกกลุ่มวัย อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เข้าคูหากาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮเพื่อพี่น้องชาวตำบลป่งไฮ
ขอฝากเพลงนี้มาค้างกลาง พี่น้องบ้านเราชาวตำบลโป่งไฮ มาจับมือร่วมเดินก้าวไป ฝากกลุ่มรักป่งไฮมาพัฒนาบ้านเรา กาเบอร์1ถึงเบอร์6ยืนยัน ก้าวไปด้วยกันมันต้องดีกว่าเก่า เทศบาลป่งไฮบ้านเรา จะต้องเลือกเอาคนดีเป็นตัวแทน
เกิดมาทั้งทีขอทำดีแทนคุณแผ่นดิน กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลป่งไฮเขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมศกนี้ เป็นวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่งไฮเขตหนึ่งโปรดไว้วางใจให้โอกาสกลุ่มรักป่งไฮได้รับใช้พี่น้องอีกครั้ง เพื่อเป็นพลังพัฒนาตำบลป่งไฮสืบไป ไว้วางใจกาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีมเบอร์1สุทิน ป้อมหิน เบอร์2บรรจง พรหมกสิกร เบอร์3ทวีสิริลักษณ์เบอร์4ภูนทรัพย์อิลี เบอร์5วิไลนิมมา และเบอร์6นิธิบดินทร์ต้นเกต กลุ่มรักป่งไฮเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เลือกสทป่งไฮครั้งนี้ เลือกเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล ถนนหนทาง ประปาไฟฟ้าดี สืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม เพิ่มความสำคัญกับทุกกลุ่มวัย อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เข้าคูหากาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม กลุ่มรักป่งไฮเพื่อพี่น้องชาวตำบลป่งไฮ
กาเบอร์1ถึงเบอร์6ยกทีม เบอร์1สุทิน เบอร์2บรรจุ เบอร์3ทวีสิริลักษณ์เบอร์4พูนทรัพย์ เบอร์5วิไล เบอร์6นิธิบดินทร์นางไง สร้างอนาคตชุมชนก้าวไกล กลุ่มรักป่งไฮ1ถึง6ยกทีม